วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางแล้วดี ได้โชคได้ลาภ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสใครไปนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ไปขายสินค้านะคะ ไปขายงานนะคะ ติดต่อเจรจาสถาบันการเงิน หรือคุยเกี่ยวกับงานมีโอกาสสำเร็จนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ คุณกำลังรอเงินก้อน คิดถึงถึงเรื่องเงินก้อน ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองและคนในครอบครัว รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะกำลังคิดอยากจะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเงินที่คุณรอมีโอกาสได้นะคะ การติดต่อเจรจานะคะสำเร็จทุกอย่างนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคือเลขท้าย บัตรประชาชน เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขที่บ้านและทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ แปด หก แปด หก แปด นะคะ แล้วก็ ห้า เจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ